เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป สอง หวยลาวนะคะ หวยลาวสตาร์หนึ่งตารางนะคะ หวยลาว พัฒนาอีกหนึ่งตารางนะคะ แยกกันนะคะ ไม่ได้รวมเป็นตารางเดียวกันนะคะ แจ้งไว้ก่อนค่ะ เราจะเริ่มจากหวยลาวสตาร์ก่อนนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นลาวพัฒนาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปและคลิปต่อไปนะคะ จะรวมหวยลาวสองหวยนี้จะรวมอยู่ในคลิปเดียวกัน แต่ถ้าวันไหนไม่มีลาวพัฒนาดิฉันก็จะลงแต่ลาวสตาร์อย่างเดียวนะคะ วันจันทร์กับวันพฤหัสก็จะลงลาวพัฒนาให้ด้วยอีกหนึ่งตารางค่ะ เรามาดูผลของเมื่อวานนะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะ เมื่อวานนะคะให้เด่นเก้าและรองหนึ่งค่ะ หวยออกนะคะห้าตัวนะคะ ออกสองสี่สามเก้าหกค่ะ ข้างบนออกสามเก้าหกนะคะ ข้างล่างออกสองสี่ค่ะ เข้าเด่นเก้านะคะ หลักสิบบนค่ะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ไม่มีหกนะคะ ไม่มีคู่ของเขา แต่ก็ยังได้ชุดกันนะคะ สี่สองนะคะ ข้างล่างค่ะ ตัวกลับนะคะ ข้างล่าง และที่น่าเสียดายไปอีกนะคะ ในตารางสถิติมาเลขสาม เลขสี่ เลขเก้า เลขห้านะคะ ถ้าบางเลขหกไว้ก็คือครบสี่ตัวหน้าเลยนะคะ น่าเสียดายจังไม่มีเลขหกมา ไม่งั้นได้ครบห้าตัวเลยนะคะ แล้วก็อาจจะได้ถ้ามาก็ได้สามตัวด้วย น่าเสียดายนะคะ และก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะ สำหรับท่านที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านนะคะ เพื่อไปทำบุญกันบ้างค่ะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองนะคะ เอ่อ ถูกน้อยก็ทำน้อยนะคะ ห้าบาทสิบบาทก็บุญเหมือนกัน ทำบุญนี่ไม่ได้ให้มาทำกับทางช่องนะคะ ทางช่องไม่เรียกรับเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะ ให้ท่านไปทำได้ตามที่ท่านสะดวกเลยนะคะ แต่อย่าลืมทำกับคนที่บ้านท่านก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบออกไปทำที่อื่นนะคะ เรามาเริ่มตารางสถิติของหวยลาวสตาร์กันค่ะ สำหรับหวยลาวสตาร์นะดิฉันขอแจ้งก่อนนะคะว่าขอเตือนก่อนนะคะว่าตารางนี้เพิ่งจะเริ่มทำตามระยะเวลาที่หวยมีมานะคะ ซึ่ง มันเดินดีดิฉันจึงเอามาแบ่งปันกัน แต่ว่าดิฉันไม่การันตีเพราะว่ามันยังเก็บสถิติได้น้อย ดิฉันจึงเตือนไว้ก่อนนะคะ ดิฉันเห็นว่ามันช่วงนี้มันเดินดี แต่มันก็หลุดไปแล้วนะคะ ยังไงมันก็ต้องหลุด มันหลุดไปแล้วเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาเดินเหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มตารางสถิติกันค่ะ ตัวเลขนะคะก็จะมี สาม ห้า สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ค่ะ สาม ห้า สอง หนึ่ง แปด เจ็ด นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ และขอเรียนชี้แจงนะคะ ว่าทางช่องไม่มีการเปิดกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ฟรีทาง YouTube เท่านั้นค่ะ ส่วนลิงก์ใต้คลิปนั้นเป็นลิงก์ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งช่องนั้นเป็นช่องหลักนะคะ ช่องนี้ช่องเลขเด็ดคนวางเลขนี้เป็นช่องสำรองของช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งเปิดเอาไว้เพื่อป้องกันว่าถ้าช่องนั้นมีปัญหาอะไรขึ้นมา เราจะได้ย้ายมาอยู่ช่องนี้ และไม่อยากให้ช่องว่างดิฉันจึงนำหวยลาวมาลงไว้ที่ช่องนี้นะคะ และช่องนี้ก็จะลงแต่หวยลาวนะคะ ส่วนคนวางเลข Channel ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจหวยฮานอยท่านตามไปดูได้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งช่องนั้นจะลงไว้สามฮานอยนะคะ ลงหวยฮานอยสามฮานอยในคลิปเดียวกันนะคะ และก็เหมือนกันค่ะ หวยลาวดิฉันก็จะลงเป็นคลิปเดียวกันนะคะ เพื่อไม่อยากให้ท่านผู้ชมต้องไปดูหลายๆคลิปค่ะ เด่นนะคะก็จะมี เด่นห้าค่ะ และรองหนึ่งนะคะ เด่นห้าและรองหนึ่งนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ชุดเด่นชุดกันนั้นดิฉันนำมาจากตารางสถิตินี้นะคะนำมาจับคู่วินกัน สำหรับท่านที่จับเป็นก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ แล้วก็แจ้งนะคะว่าสำหรับหวยฮานอยสตาร์ เอ้ยไม่ใช่หวยฮานอยสตาร์ หวยลาวสตาร์นะคะ ดิฉันให้เป็นแบบห้าตัวนะคะ ถ้าเป็นหวยลาวพัฒนาดิฉันจะให้เป็นแบบสี่ตัวนะคะ ซึ่งดิฉันจะจับให้เป็นแค่ชุดสองตัวเท่านั้นนะคะ ท่านที่อยากได้สี่ตัวหรือห้าตัว อะไรตามที่ท่านอยากได้ท่านจับเอาเองในนี้เลยนะคะ ดิฉันจะให้แค่ชุดสองตัวเท่านั้น ส่วนหา เอ่อ ลาวพัฒนานั้นดิฉันจะให้เป็นแบบสี่ตัวตามที่เขาเคยออกสมัยแรก สมัยแรกๆที่เขายังมีสี่ตัวนะคะ แจ้งเอาไว้ก่อนเพราะว่าห้าตัวกับสี่ตัวผลข้างล่างมันไม่เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้ดิฉันเอาแบบห้าตัวนะคะ ชุดเด่นนะคะจะมี ห้าสาม ห้าสอง ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ต้องขออภัยนะคะที่ต้องมาเขียนให้สำหรับท่านที่จับไม่เป็นเขาจับไม่เป็นจริงๆ ท่านไหนที่จับเป็นดิฉันต้องขออภัยแทนท่านที่จับไม่เป็นนะคะ เพราะถ้าคนจับไม่เป็นก็จับคู่ไม่เป็นจริงๆนะคะ ดิฉันก็ต้องเขียนให้ค่ะ และพยายามจะเขียนให้มันถูกไม่ให้มันผิดนะคะ ถ้ามีการผิดพลาดด้านตัวเลขอะไรที่ต่างจากตารางสถิติท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ซึ่งดิฉันก็พยายามจะเปิดคอมเมนต์ไว้ แต่มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าอยู่ๆมันไปปิดเองอีกแล้ว ดิฉันก็พยายามจะกลับมาเปิดใหม่อีกคอมเมนต์นะคะ ชุดกันนะคะ สามสอง สามแปด ดิฉันพยายามจะเปิดคอมเมนต์แล้วอยู่ๆมันก็กลับไปปิด ก็ยังว่าว่าวัน เมื่อวานทำไมไม่มีคอมเมนต์เข้ามาเลย มันกลับไปปิดเอง โดยที่ดิฉันไม่รู้ค่ะ อันนี้เป็นหวยฮานอย <laughs> ขออภัยค่ะ เป็นหวยลาวสตาร์นะคะ เป็นลาวสตาร์อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่จะเป็นลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาออกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ ส่วนลาวสตาร์จะออกทุกวันนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เรามาดูผลของ ลาวพัฒนานะคะ ต้องขออภัยนะคะสำหรับลาวพัฒนาที่งวดที่แล้วได้หลุดลงแล้วนะคะ ได้หลุดแล้วนะคะ หลังจากที่ก็เดินดีมาอยู่หลายงวดนะคะ ในตารางสถิตินะคะ มาแค่เลขหกกับเลขสี่เลยค่ะ ไม่ได้จับคู่กันนะคะ มาแยกกันบนล่างเลยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ ในตารางมาแค่สองตัว ปกติอย่างน้อยเขาจะมาสามหรือสี่ตัวนะคะ ในตารางนี้ ดิฉันจะจับเป็นให้แค่คู่สองตัวนะคะสำหรับท่านที่ จะเอาสามตัวหรือสี่ตัวท่านก็นำจากตารางนี้ไปจับกันเอาเองนะคะ และดิฉันทำเป็นแบบสี่ตัวนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนา เพราะว่าดิฉันต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าผลของรางวัลสองตัวล่างจะไม่เหมือนกันนะคะ แบบสี่ตัวหรือสามตัวนะคะ และดิฉันจับเป็นชุดสองตัวเท่านั้นค่ะ ตัวเลขในตารางนะคะก็จะมี สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สองค่ะ สามเก้าหนึ่งห้าสี่สองนะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ และต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะ สำหรับเด่นและรองนะคะ ก็จะมีตัวเลข เด่นเก้าค่ะ และรอง สี่นะคะ เด่นเก้าและรองสี่นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะสำหรับชุดเด่นชุดกันนั้น ดิฉันก็นำมาจากตารางนี้แหละค่ะนำมาจับคู่วินกันสำหรับท่านที่จับเป็นนะคะ ก็นำไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ แล้วก็ต้องแจ้งอีกครั้งนะคะ ว่าดิฉันจับเป็นแบบสองตัวชุดสองตัวเท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่อยากได้สามหรือสี่ตัว ก็จับเอาเองในตารางนะคะ ซึ่ง มันก็ส่วนมากมันจะมาสามถึงสี่ตัวนะคะ อาจจะไม่ได้จับเป็นสามตัวได้ อาจจะเว้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งมันก็เข้านะคะ เข้าสามหรือสี่ตัว แต่ดิฉันจับให้เป็นแบบสองตัวนะคะ และทำเป็นแบบ ชุดสี่ตัวนะคะ ดิฉันไม่ทำชุดห้าตัวนะคะ ชุดเด่นก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าสาม เก้าสอง เก้าสี่ และต้องขออภัยสำหรับท่านที่ดูกันมานานท่านผู้ชมท่านเก่าๆที่จะต้องมาฟัง การอธิบายเก่าๆนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเข้ามาใหม่แล้วไม่เข้าใจ คนที่เขาไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจจริงๆค่ะ ดิฉันก็ต้องอธิบายให้เข้าใจนะคะ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของทางช่องนะคะ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ กำลังใจที่สำคัญของทางช่องก็เพียงให้ท่านกดไลค์กดแชร์ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามจะได้แจ้งเตือนก่อนนะคะ ถ้าไม่กดติดตามไว้ท่านพลาดไปแล้วนะคะ และถ้ามีการผิดพลาดทางด้านตัวเลขอะไรให้ท่านยึดตาม ตารางสถิตินะคะ ถ้าดิฉันอาจจะพลาดเขียนชุดเด่นชุดกันปิดผิดไปนะคะ ให้คุณผู้ชมยึดตามตารางสถิตินะคะ ชุดกันนะคะจะมี สามหนึ่ง สามห้า สามสอง หนึ่งห้า หนึ่งสอง ห้าสองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ